ตู้เชื่อใจจุดการรบไปอ่ะไปหาจะกรกลอ่ะไอเทียจุ้ยเทื่อใจอ่ะไอตัวจีกเทนน้องเด่นอืมก็ต้องบอกเด่น

cái dép bao điện giờ mói lý dọc của bao này nè, ở nhà có chuẩn được hay lùi à? ê, Cụ bao cái này là cái nhóc non nên chỉ tuân theo à, to già nè, nhóc tí. một, à chỉ nô, ở đây xin có bao cái này nhở, cái thứ thế sống to. nè, nè giờ xin bao bé à.

ชิดตัวเลยเวอนะยุนดาหาฟ้านดีน๋ยุปุ๊จตากับตุน <c oughs> นนหนึ่งสองสามเดี๋ยกวก็อนี่เดี๋ยวก่เนี่ขอไข่ล้อ่งไข่ล้อไข่ล้อมหนึ่งพี่นูปลาคือเราจุ่แบบเราเอามาเนี่ยมดีก็ต้องมอเ,เราเย้ยเรา,านียเราย่ไ้เจก็ตือห,อหาสุดท้ายก็ตือตานี่ย ขอเนาะขอสุดท้ายแลอไม่ขอนี้ขอเรามาเนื้อรู้ใจเรสริมอ๋อเสริมถ้าสมมุติเนื้อพลาดอยู่ที่ไรซ์ใช่ใชมก็แค<อ>่น<อ>ั<อ>้นแหละอย่าไปซีเรียสทำไมวันนี้ฉันรู้สึกว่าฉัน,สนสเนสริมดีน,นะครับเราแค่เสริมเพราวตัวเมื่อกี้เธอเล่นผ่านแล้วใช่ไหมเราแค่เสริมไปให้มันหนักหนักหน่วงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเข้มข้นขึ้นอะไรแค่นั้นเองโอเคหนึ่งสองสามดิก็ถูกก็มาตรงกินกุยหยกโอ้จีนตัวถั่วกยหยกก็รอนัดตอนไหนกูรู้ว่ารู้เจเรานะ có tụi nó mà nhưng chị chế và chế chế chỉ số lô có tài địa chỉ ô số một đâu của đi ô giờ thì có cái một con chế của một con sam đâu có có chị nhau thiết của hay có cái essence có lũ nhẹ con nè có bảo bố có lũ nhẹ plá dài gì chạp đi cú cho nhẹ đuối nhanh tia cú tuyết xả tiền cho cú giờ tao con chế có giờ lọp thấy cú có cú lũ lúc nó có vô nè có tuyết chỉ ba một chiếc cho lọt kho nè ô giờ có số tiền